ดีครับ ท่านเป็นเซียนพระประจำประเทศลาวเนาะ
โอ้ไทยพอแล้วไปกันไร
โอ้ไทยแต่ว่าได้เมียลาวมีแต่พระสมเด็จองค์ใหญ่ๆองค์นี้ราคา100 ล้าน องค์นี้200 ล้าน องค์นี้ก็50 ล้าน ผมก็พยายามจะซื้ออยู่แต่เงินไม่ถึงครับขอโทษนะครับ คุณงามความดีของพระสมเด็จ ท่านมาตัดผมกับช่างเติ้ลนี่เป็นขาประจำเนาะ
ครับครับครับ
ครับเชิญเลยครับช่างเติ้ลครับเติ้ลจะตัดทรงอะไรครับ
เปิดข้างรางไฟครับ
เปิดข้างลากไซโอ้ทรงนี้หาดูยากนะนี่ผมยังไม่ตัดนะครับเนี่ย โอ้เปิดข้างลากไซนี่ อนาคตข้างหน้าจะเป็นพ่อเฒ่าฝรั่งเลยเนาะนี่เนาะ เคยเป็นไหม หรือกำลังเป็นอยู่
เป็นมาหมดแล้ว
เป็นมาหมดแล้ว ครับอันนี้ยังไม่ตัดนะครับขอบคุณครับช่างเติ้ลครับสวัสดีครับเติ้ลครับเติ้ลจะตัดทรงอะไรครับ
เปิดข้างรางไฟครับ
เปิดข้างลากไซโอ้ทรงนี้หาดูยากนะนี่ผมยังไม่ตัดนะครับเนี่ย โอ้เปิดข้างลากไซนี่ อนาคตข้างหน้าจะเป็นพ่อเฒ่าฝรั่งเลยเนาะนี่เนาะ เคยเป็นไหม หรือกำลังเป็นอยู่
เป็นมาหมดแล้ว
เป็นมาหมดแล้ว ครับอันนี้ยังไม่ตัดนะครับขอบคุณครับช่างเติ้ลครับสวัสดีครับ